สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินหมูกระทะนะคะ หรือว่าแม่นหมูกระทะหรือว่ากุ้งหมึกกระทะเนาะ มาค่ะทุกคน น่ากินไหม มีหมึกนะคะ มีกุ้งค่ะ เอาน้ำจิ้มค่ะ ผักด้วย ผักด้วย ทุกคนดูสิ เห็ดดอกใหญ่ๆ นะคะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็หาซื้อมาเนาะค่ะทุกคนเนาะ ดอกใหญ่ๆ ด้วย ผัก อันนี้ก็คือ <laughs> โหระพาเนาะค่ะ แล้วก็ผักบุ้งเนาะ ผักกาดขาวเล็กน้อยเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนำเนาะ อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ มาค่ะ มากินหมูกระทะนำพี่ปุ๊เด้อ ทุกคนเด้อ เห็ดดอกอวบๆ อันๆ เลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ นะคะ กุ้ง กุ้ง กุ้งนะคะ มีหมึก อันนี้ก็เป็นหมูเนาะค่ะ หมูค่ะ หมู นี่ค่ะ หมูบ่ต้องเอาหลายค่ะ บ่ค่อยมักปานใดเนาะ อันนี้อยู่ในเตานะคะ ทุกคน มา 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 มาค่ะ ยั่วๆ เลยจ้า ยั่วๆ เลย มาค่ะ มา มา มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่แหละ ลวกบ่ทันใจ ทุกคน บ่แม่นว่าย่างนั่นเด้ ลวกเอาเลย นี่คือน้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มไอ้นี่เนาะ นำกัน คู่กันค่ะ มา มาเลยค่ะ แซ่บๆ นำกันเลยทุกคน นั่งไกลเตาขนาดเลยเด้นี่ นั่งกินอยู่หน้าบ้านค่ะ มาค่ะ เนี่ย <laughs> เอาไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนกินด้วยกันเลยค่ะ มาเด้อ ผู้ใดได้อิหยังกินเนาะค่ะ มื้อแลง มาเลย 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 น่ากินไหม เนี่ย ฮ้อนๆ ได้บ่านี่ทุกคน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ท่ากินให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย อ่ำเด้อ อือหือ แตกแว่น มาค่ะทุกคน มา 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 มากินนำพี่ปุ๊ นี่แหละค่ะ กินหมูกระทะว่าซั่น แต่ว่ามีแต่กุ้งเนาะ หมึก หมูเล็กน้อย นี่แหละค่ะ ไข่เบิ่งส่ำนี่แหละค่ะทุกคน มา มา มากินนำกัน คลิปนี้พี่ปูคือสิว่าสิตำบักหุ่งพี่น้อง บ่ทันได้มีตำบักหุ่งอยู่ หิวแฮง อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าคนถ่ายคลิปกินบ่เก่ง คำน้อยๆ มันเลยบ่เป็นตาแซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ ถ่ายให้เบิ่งอยู่ส่ำนี่แหละนี่ พี่ปูก็คือสิขอจบคลิปแค่นี้เนาะ ไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง เห็ดอันนี้ผัดน้ำมันหอยแซ่บเด้อค่ะทุกคนเด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ เนี่ย เห็ดออรินจินี่เนาะ เนี่ย แซ่บๆ ค่ะ ลองอันนี้มาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่ปูก็จะขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไอ้กระดิ่งเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ปูนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ